บรรยากาศจะดูสดชื่นครึ้มๆยังไงก็ตาม เราไม่ไว้ใจครับเพราะเป็นอย่างนี้มาหลายวันละ เดี๋ยวบ่ายก็ร้อนแทบ ตับแลบไปละเนี่ย ผมก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาถึงก็ใน บรรยากาศแล้วก็มุมมองของผมก็อย่างว่าละฮะจุดระเบิดอย่างเดียวจุดระเบิดจุดระเบิด แล้วก็เดินด้านล่างก่อนเลยเพราะว่า ช่วงนี้เราปลูกต้นไม้เยอะครับปลูกต้นไม้เยอะ นำกล้าไม้ที่เรามีมั่งอะไรมั่งหน้าออกจากสวนมาอะไรมาก็มาปลูก ให้ได้รับ บรรยากาศช่วงนี้ไงฮะว่าเนี่ย ปลูกต้นไม้ก็ดูเหมาะสมดีนะฮะโอกาสน่าจะรอดก็มีก็เผื่อไปถึงฝนจริงๆเข้านี่ต้นไม้เนี่ยแห่กันหึ่มเลยละว่าโอ้โห เยี่ยมเว้ยถูกต้องละใช้ได้ละเนี่ยประมาณเนี้ย ผมคิดของผมนะ ก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆช่วยกันหามุมมองมาแนะนำกันมั่งการเกษตรมันไม่มีสิ้นสุดครับ ต้นไม้ก็สวยดีสมบูรณ์ดีก็อาจจะโดนลมนะฮะต้นอ้อต้นแขมต้นอ้อพวกเนี้ย ก็ต้องพยายามได้ตัดแต่งกิ่งเก่าๆออกเพื่อเป็นปุ๋ยหรือว่าอินทรีย์วัตถุ สับๆลงกองลงสุมไว้ แล้วก็ต้นใหม่ก็ขึ้นมาตามสเต็ป โอเคครับ นี่ก็มาถึงก็อย่างว่าละดูแลต้นไม้ให้น้ำให้ท่าวันนี้ให้ล่างก่อนเลย เพราะข้างล่างเรานี่ปลูกต้นไม้เยอะให้ช่วงนี้นะปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย รอบบริเวณรอบสระรอบพญายอนู่นอะไรนู่นก็ปลูกต้นไม้ไว้ก็เป็นห่วง ให้น้ำให้ท่าก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกลับขึ้นมาใน step ของ ชั้นบนนี่จนถึงด้านหน้าเลยนะฮะมันต้องให้ตาม step อย่างนี้ตลอดอยู่ละ ก็ถือว่าโอเคครับก็ดูร่มรื่นดี อาจจะเป็นบรรยากาศครึ้มๆด้วยก็ดีนะฮะถ้าแสงแดดมาไวก็ต้องรีบให้ไว นี่ก็เป็นอีก step หนึ่งของเราที่ต้องวางระบบแล้วก็แก้ไขวันนี้ก็สุดท้ายท้ายสุดของวันครับ ลดไปเยอะเหมือนกัน ไม่ได้ดูแลมา3 วัน 4 วันแล้วฮะเนี่ย ซึ่งนี้ต้องคอยเติมนะฮะ เราก็ไปปลูกต้นไม้ ดูแลสภาพทั่วไป เก็บกวาดบริเวณด้านล่างแล้วก็ตัดหญ้าดูแลซ้ายขวา ที่สำคัญคือปลูกต้นไม้เพิ่มเติมไงฮะก็เลยลืมทิ้งสระน้ำไป อันนี้ก็ไปซื้อน้ำมันมาอะไรมาก็โอเคครับ เข้ามาจัดการตามระบบระเบียบของเรา ว่าในการที่ต้องเติมน้ำไว้เพื่อดูแลต้นไม้ทั่วๆไปบริเวณนี้ไงฮะ ก็เจริญเติบโตดีตามที่เรา ตั้งความหวังไว้ทุกอย่างก็โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูแลหรือเรื่องของปลามั่งอะไรมั่งในบริเวณของเราหรือฟื้นเพื่อที่จะ ใช้เป็นทำเป็นอาหารมั่งอะไรมั่งฮะปลานะ วันนี้ก็ต้องอย่างน้อยก็1 ชั่วโมงเป็นหลักอะผมว่าต้องเติมไว้ เจอหวังพึ่งดินฟ้าอากาศไม่ได้ครับ ช่วงนี้ก็ลมพัดลมเพอย่างว่าจะมาก็เรื่องของเขาไม่มาก็เรื่องของเขาไงครับ เราก็ต้องดูแลของเราไว้ก่อนสภาพนะครับ ข้างล่างก็โอเคนะครับร่มรื่นดี แจ๋วบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น หน้ามาหน้ามาหน้าพักผ่อน นี่ก็บริเวณด้านนี้ก็คือกฐินลม จะเอาให้เป็นที่จุดที่ร่มรื่นเลยเดี๋ยวเราก็พักผ่อนบริเวณนี้ได้ มาก็มี บรรยากาศของสิ่งที่เรามีไงฮะ เนี่ยกำลังชวน พี่ๆน้องๆดูแลเรื่องกกนี่มั่งทำไงดี ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไงฮะตอนนี้นะ เรามีกกอยู่ในมือนี่ฮะมีใน คูน้ำร่องน้ำเนี่ยเรามีกกต้นกกเนี่ยเขาทำอะไร ทำเสื่อไหมหรือทำอะไรประดับประดา กับงานการทั่วไปเดี๋ยวต้องถามเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนฝูง ใครมีพื้นฐานความรู้ด้านนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้มั่ง จะทำอะไรได้มั่งกับประโยชน์ของกกพวกนี้นะเราก็จะได้ใช้ประโยชน์กับมัน ยังดีกว่าเรายังไม่รู้เลยแล้วก็มีทรัพยากรในมือแต่ไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยเก็บ ตามวิถีแล้วก็หาโอกาสที่จะ ใส่ใจกับเรื่องของทรัพยากรที่เรามีให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะฮะณเวลานี้นะเนี่ยคือกกฮะกกที่เรามีอยู่ ในคลองด้านข้างเนี่ยเรามีไว้เต็มนะฮะเต็มเลยเยอะเลยด้วย อยากให้ผู้รู้แนะนำเราด้วยหรือว่าเดี๋ยวไป search หาข้อมูลเราใช้ประโยชน์อะไรได้มั่ง ต้องคิดหาวิธีการครับจะได้ประโยชน์กับมันโอเคครับ